คำว่า สัมมาอะระหัง เป็นถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพมหัศจรรย์เป็นที่สุดแห่งถ้อยคำ มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ ลึกซึ้ง กว้างขวาง และสูงส่งที่พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้มอบเป็นมรดกธรรม ให้ศิษยานุศิษย์ได้ภาวนาสืบต่อกันมา ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ สัมมาอะระหัง มาจากคำสองคำ โดยศัพท์คำว่า สัมมา แปลว่า โดยชอบ อรหัง แปลว่า ห่างไกลจากกิเลส สัมมาอะระหัง จึงมีความหมายในทางที่ดีงามว่า ความสุขอันสูงส่งที่มนุษย์พึงเข้าถึงได้ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง สาธุ